ในอรรถกถาได้อธิบายตรงนี้เพิ่มเติมว่า การที่ข้าวปายาสมื้อนี้มนุษย์กับเทวดากินเข้าไปแล้วเนี่ยไม่สามารถย่อยได้เพราะว่ามีการผสมโอชะหรือว่าความเป็นทิพย์ที่มีความละเอียดอ่อนลงไปด้วย ทันทีที่พราหมณ์ตั้งใจถวายข้าวนั้นแด่พระพุทธเจ้า เหล่าเทวดาก็ได้เนรมิตโอชะอันเป็นประจุทิพย์แทรกลงไปในข้าวซึ่งหยาบ มีลักษณะเช่นเดียวกับข้าวมาทุปายาสของนางสุชาดา อาหารสุกรมัทวะของนายจุนทะ อาหารบิณฑบาตที่เมืองเวรัญชา และงบน้ำอ้อยที่เหลือในหม้อน้ำอ้อยของกัจจายตนะในคัมภีร์เภสัชขันธกะฉันนั้น เพราะว่าเทวดามีร่างกายที่ละเอียดคือเป็นทิพย์ทำให้ย่อยส่วนที่หยาบของข้าวปายาสไม่ได้ ส่วนมนุษย์มีร่างกายที่หยาบทำให้ย่อยโอชะที่เป็นทิพย์ไม่ได้ เนื่องจากมีความละเอียดมากเกินไป ร่างกายมนุษย์จึงไม่สามารถรองรับหรือว่าย่อยโอชะของเทวดาได้ ส่วนพระพุทธเจ้าทรงย่อยได้ตามปกติ และใช้พลังงานด้วยเมตาบอลิซึมหรือว่าเตโชธาตุตามปกตินะฮะ นอกจากนี้อาจารย์บางท่านกล่าวว่าอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าอาจย่อยด้วยอำนาจของสมาธิและรู้จักการประมาณในการบริโภค แต่จะไม่ย่อยสำหรับบุคคลนอกเหนือจากนี้แม้ว่าจะมีฤทธิ์ ส่วนบางท่านกล่าวว่าการที่พระพุทธเจ้าย่อยได้เพราะพละกำลังทางกายและปัญญา ส่วนคนอื่นแม้ว่าจะมีฤทธิ์ก็กินไม่ได้ นอกจากนี้เรื่องดังกล่าวเนี่ยถือเป็นอจินไตยอันเป็นวิสัยและความสามารถเฉพาะของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เมื่อเห็นข้าวที่เทเดือดปุดๆทำให้กสิภารทวาชะเกิดความสะดุ้งกลัว จนขนทั้ง เก้าหมื่นเก้าพัน ขุมในร่างกายลุกชูชันขึ้น ดุจฟันนาคแก้วมณีที่เขาตอกในฝาทองคำฉันนั้นภารทวาชะจึงเข้าไปกราบแทบพระบาท ชมเชยในภาษิตและพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดง เพราะทำให้โทสะสิ้นไป และทำให้ผู้ได้สดับเข้าถึงคุณได้อย่างแท้จริง จากนั้นจึงประกาศยกย่องว่า ทรงทำให้ท่านได้ออกจากมิจฉาทิฏฐิประดุจหงายของที่คว่ำ เปรียบเหมือนเปิดธรรมที่ถูกปิดจากความรกชัฏแห่งมิจฉาทิฏฐิ นับแต่ครั้งพระศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้าเสื่อมสูญไปเปรียบเหมือนผู้จุดประทีปในที่มืดให้แสงสว่างแก่ผู้มีดวงตา จากนั้นก็ปวารณาตนขอถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต